ฮัลโหลโยเย่สวัสดีโอนิจิวะเพื่อนๆทุกคนฮะวันนี้เจพาไปชิวจะพาเพื่อนๆไปงาน Scream Fest ฮะเป็นคอนเสิร์ตธีมฮาโลวีนนะครับผมเป็น Scream Fest สองพันยี่สิบห้า นะเพื่อนๆตอนนี้เรามาที่จุดรวมพลกับเพื่อนๆนะฮะก็คือมารอสมาชิกทั้งหมดเอ่อปีนี้รู้สึกจะมีมาประมาณเกือบ ยี่สิบ คนได้นะเพื่อนวันนี้สมาชิกของพวกเราก็มากันครบแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าสมาชิกแต่ละคนมีใครบ้างงาน Scream Fest จะสนุกแค่ไหนไปดูกันนะฮะเพื่อนนะเข้ามาเลย นะฮะเพื่อนตอนนี้ก็สมาชิกคนแรกชื่ออะไรครับ
พี่ยานค่ะ
พี่แอนนะฮะคนต่อไปครับผม
แคท
แคทนะฮะคนต่อไปครับ มาร์คคนต่อไป คนต่อไป อ่ะเดี๋ยวไปดูกันอีกมีใครกันบ้างมีงานเพื่อนสมาชิกแล้วก็มีประมาณนี้ น้องอะไรฮะโสดไหมฮะอันนี้โสดหรือเปล่าฮะ แจกวาร์ปด้วยนะโอเคอ่ะ แม็กสไปร์คนนี้ไม่อยากรู้จักครับเพื่อนๆไม่ต้องรู้จักคนนี้ น้องซิน มากับใครจ๊ะ โสดไหมอ่ะไปไปไปก่อนเลยไป ไปเลย
น้องฟุกครับ
น้องโฟก น้องน้องใครนะ น้องหลินมีแฟนยังลูก
มีแล้ว
มีแล้วจบแล้วเพื่อนโอเคไหม อันนี้พี่ชายอยากเองอีแป๊บแล้วที่ขาดไปไม่ได้นั่นก็คือ
หัวหน้าที่หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊ง
พี่กบเรานี่เอ
หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊ง
งเออเพื่อนๆไปเดี๋ยวไปดูว่ามีใครกันอีก ชื่ออะไรครับ
ชื่อมิวค่ะ
โสดไหมโสดไหม
โสดค่ะ
โสดไหม แจกวาร์ปด้วยได้ปะ วาร์ปวาร์ปวาร์ป เดี๋ยวไปเอากันหลังไม้นั่นเพื่อนเดี๋ยวเราจะลงเอ่อที่เต็มแล้วก็วาร์ปแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงให้กันลิงก์ข้างบนนะฮะ
เห็นไอ้
นะ
ไอ้สัตว์จะปีแล้วด้วย
เพื่อนรักเราเองชื่ออะไรครับ
จะปีแล้วด้วยไอ้เหี้ยเห็นมั้ย
คุณคือใครคะเนี่ย
ชื่ออะไรครับ มึงมาทำเหี้ยอะไรครับ
มากินเบียร์
ไม่ให้ควายถามมึงบอกดีมึงกัดวะ
โอเคเพื่อนเดี๋ยวไปดูคนต่อไปกันมา อันนี้จะเป็นสมาชิกใหม่ของเรานะฮะชื่ออะไรครับ ชื่อแบงค์นะฮะ โสดนะฮะเพื่อนๆโสดนะฮะสาวๆคนไหนสนใจเดี๋ยวเราทิ้งวาร์ปให้นะเพื่อนนี่ชื่ออะไร คนอย่างมึงอ่ะไม่น่าไม่น่าถามหรอกเอาตรงเลย
มีแฟน
เพื่อนเพื่อนเองทุยโสดไหมฮะคนนี้ อีนี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลงให้นะว่าโสดหรือไม่โสดเอ้ยสมาชิกใหม่คนหนึ่งแล้ว อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อกร
คุณกรณ์นะฮะเป็นสมาชิกของเรา ทั้งหมดทั้งมวลก็สมาชิกจะมีประมาณนี้นะฮะเอ้ยมาคนหนึ่งชื่ออะไรครับ
ชื่อโด่งครับ
ชื่อโด่งนะเพื่อนอ่า ก็คือมีประมาณนี้เบ็ดเสร็จน่าจะประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นำไปทั่วกันเลยทีเดียวเพื่อนงั้นเดี๋ยวเราไปสนุกกันในงานแล้วกันครับไปเราเก็บตัวเข้างานนะฮะดูคิวแล้วเพื่อน คนเยอะมากเลยนะเรื่องงานนี้โอ้โน่นยาวไปนู่นเลย ส่วนมากคนมาคอนเสิร์ตก็จะจับจองที่หน้าเวทีนะเพราะว่าได้เห็นศิลปินเต็มซึ่งเราไม่ได้เน้นนะตรงไหนก็ได้แต่ว่าเพื่อนๆดูคิวก่อน ยาวเกินเพื่อนครับตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าหอกันนะฮะเพื่อนๆดูคิวดูแถวนะฮะ อุ้ยคนเยอะมากๆเลยเพื่อนๆวันนี้ก็ <laughs> ตามนั้นเลย อย่างที่บอก line up แม่งโคตรดีวันนี้ คนค่อนข้างเยอะนิดนึงเพื่อนๆตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในบรรยากาศของงานคอนเสิร์ต Scream Fest สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ก็บรรยากาศข้างในจะงานเป็นประมาณนี้ฮะ สวยมากๆเพื่อนๆเออโคตรสวยเลย ธีมโคตรดีธีมเนี่ยเป็นธีมฮาโลวีนใช่ไหมเพื่อนทุกคนก็จะแต่งหน้าเป็นผีบ้างเป็นตัวอะไรบ้างเยอะไปหมดเลยพ่อมดแม่มด คือหลากหลายมากตรงธีมเนี้ย backdrop นี่คือไปถ่ายรูปคือโคตรแจ่มมาแต่วันนี้เรายังไม่ได้ไปถ่ายกันเลยนะเพื่อนก็ตอนเนี้ย อ่าแลก คิว อาร์ code แลกบัตรแลก wristband มาแล้วเราเข้ามาในงานก่อน แล้วก็ มาจองพื้นที่อย่างนี้ดีกว่าเพราะไม่งั้นคนจะเยอะวันนี้คนค่อนข้างเยอะจริง คนแน่นเบียดเสียดมากๆ ซึ่งเมื่อกี้ก็เราบิวกันมาแล้วเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าในงานเป็นยังไง วงแรกที่จะเล่นนะครับเป็นน้องปันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยกันไป ไปไก่ก่อนหมดเลยฮะซึ่งเขาจะแยกฮอนะฮะโซนนี้ก็จะเป็นแบบว่าโซนให้ทุกคนมาเล่นเกมกิจกรรมต่างๆเพื่อนๆจะมีอ่ะเพื่อนๆไปไหนแล้ววะ นี่ฮะเราก็มาดูกับแก้มกันนะเพื่อนราคาประมาณนี้ปึ๊บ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 โอเคไม่เป็นไรครับโอเคนะเพื่อน อยู่ประมาณอยู่คนเยอะมากเลย นี่ขนาดวงยังไม่เล่นนะถ้า Only Monday หรือทีมดาวขึ้นนะเพื่อนๆผมว่าบอกเลยว่าเยอะจัดมะม่วงทำอะไรอ่ะ
แล้วก็ติมจะไปกินแล้วจะไปกินแล้ว ลูกสาวของแก่นมาค่ะแบบ
เขาขายไหมล่ะ
กินไม่ได้เลยค่ะปกติอยู่กับแดดกับมัมแบบเรากินเบคอนตอนเช้า
จะรู้ว่า เพื่อนๆฮะ
แต่ตอนนี้กำลังหากุญแจตายอยู่
มีหรือเปล่าวะ
และวงแรกก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นน้องปันนะฮะเพื่อนๆเราเองก็ไม่ค่อยรู้จักน้องเท่าไหร่ แต่เราก็ฟังได้นะฮะ ไปกันต่อ
Say hi เพื่อนๆตอนนี้เราก็นะฮะรอซื้อเบียร์กันอยู่ ซึ่งวงต่อไปที่จะเล่นน่าจะเป็นวง Only Monday นะเพื่อน แต่ว่าเบียร์ที่เนี่ยขายประมาณห้าโมงเย็นเราก็เลยมานั่งรอกับเพื่อนบอลเพื่อนบอล สองคนเหมือนเดิมเพื่อน นะฮะมือมือนิดนึงบรรยากาศก็ประมาณนี้เพื่อนเดี๋ยวดูเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในกัน นี่เป็นไง นะฮะ ตอนนี้คนก็เริ่มนั่งเริ่มทยอยกันประมาณแบบว่าเตรียมรอ Only Monday ขึ้นไปนะฮะหลังจากที่น้องปันเพิ่งเล่นจบไปเมื่อกี้เพื่อน เราไปดูกันดีกว่าว่า Only Monday จะเล่นมันกันแค่ไหนนะฮะแต่ตอนนี้ ขอ ต่อคิวซื้อเบียร์ก่อนเพื่อนๆไม่ไหวแล้ว ขาดตอนเมื่อกี้นั่งกินข้างนอกมาเสร็จใช่ปะ แล้วทีเนี้ยพอเข้าข้างในแล้วแบบขาดตอนไงก็เบียร์ขายห้าโมงเย็นไงก็ต้องรอกันต่อไปนะเพื่อนสู้ต่อไป
วงต่อไปก็เป็น Only Monday นะเพื่อนหัวใจเพลงเศร้าของเรานี่เอง จบจาก Only Monday เราก็ไปต่อกับโจอี้ภูวศินนะครับ มวลมวลเซิงๆกันไปนะครับ วงต่อไปก็เป็นโปเตโต้นะฮะ สนุกมากครับวงนี้ วงต่อไปก็ Three Man Down ปีนี้ดูมาหลายรอบนะฮะ แต่ว่าเราไม่เบื่อเพราะว่าเพลงน้องเขามันสนุกมากๆ ไปเล่นของสูงกันต่อกับพี่ๆวง Big Ant นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไปพักร่างกายฟังเพลงเพราะๆจากน้องเจฟซาเตอร์นะฮะ และแล้วเราก็ไปกระโดดมันๆกับบอดี้สแลมกันเลยนะฮะเพื่อนๆเป็นวงโปรดอีกวงหนึ่งที่ผมชอบมากวงนี้นะฮะ มาทีไรไม่ได้หยุดเต้นเลยนะครับ แล้วก็ไปปิดท้ายกับวงไททศมินนะฮะวงนี้เดือดมาก กระโดดจนหมดแรงนะครับวงนี้
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็กำลังจะเลิกงาน Scream แล้วนะฮะบรรยากาศก็ โลงเหลงมากๆเลยตอนเนี้ยคนเหลือไม่เยอะแล้ววงสุดท้ายที่เล่นไปคือวงเอ่อ วงอะไรวะ ไทยสมิธเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาอัปเดตสาวๆกันดีกว่า
และจังหวะนี้จังหวะสวยนะฮะ ไมค์แบตหมดพอดี ว่าจะสัมภาษณ์สาวๆแจกวาร์ปให้เพื่อนๆสักหน่อยนะฮะ ไม่ได้นะฮะ งานนี้เป็นไงฮะแต่ละคนน่ารักกันไหมเอ่ย งานคอนเสิร์ตบอกได้คำเดียวว่าสีสันอลังตากันเลยทีเดียวเชียวนะเพื่อนๆซึ่งบรรยากาศในงานก็ประมาณนี้นะเพื่อน น่ารักกันทุกคนเลย ชอบคนไหน คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะเพื่อนๆนะฮะ เสียดายมากๆ ไม่มาแบตหมดเลยตอนนี้ ก็เป็นว่าวันนี้ประทับใจสนุก มัน หมดเรี่ยวหมดแรงกันเลยนะครับเพื่อนๆสนุกมากๆ เมายับเยิน ก็ปิดท้ายด้วยการเซลฟี่กับสาวๆ เพื่อนๆในกลุ่มเรานะฮะ กลุ่มเรามากันเยอะเบ็ดเสร็จผมนับไม่ได้เลยเพื่อนๆน่าจะ ยี่สิบกว่าคนได้มั้ง แต่พออยู่ในงานมันก็กระจัดกระจายกันไปนะเพื่อน ตอนนี้ก็ไล่ถ่ายเซลฟี่รูปกับเพื่อนๆในกลุ่มอยู่นะฮะ แล้วก็น้องๆที่เข้ามาในงานคอนเสิร์ตนี้ด้วยนะครับ เอาตรงๆก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เที่ยวคอนเสิร์ตนะฮะ ถึงแม้ว่า ผมอ่ะจะไปงานคอนเสิร์ตปีนี้บ่อยมากๆนะเพื่อนก็เจอแต่วงเดิมๆซ้ำๆแหละก็คือ เราไม่ได้ fix กับอ่าศิลปินนะฮะ แต่เรา fix กับเพื่อนๆมิตรภาพที่หน้างานคอนเสิร์ตก็คือแต่ละคน enjoy ทุกคนนะเพื่อนสนุกมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนอะ